คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเลขประจำวันนะครับของแต่ละงวดนะครับ ในส่วนของเลขอันนี้เราดูสถิติต้องบอกก่อนว่าดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ ว่าเข้าหรือไม่เข้าเราก็จะตรงๆกันไปนะครับ เรามาดูก่อนอื่นก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับ แล้วดูสถิติย้อนหลังแล้วก็ดูงวดล่าสุดที่มันเป็นยังไงนะครับ เลขประจำวันพุธที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับงวดนั้นจะเป็นเลขเด่นก็จะดังนี้เลยหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สองสาม สองห้านะครับ แต่ในงวดนั้นมันออกอะไรนะ ออกสองห้าแปดกับแปดสอง สองห้าแปดกับแปดสองใช่ปะอันนี้เราจับคู่ไว้ห้าแปดออกห้าแปดตรงๆจังๆปังมากแม่ ต่อมาครับเราก็มาดูในส่วนของเลขเด่นประจำวันพฤหัสใช่ปะอ่ะเลขเด่นประจำวันพฤหัสที่สิบหกธันวาคมหกสี่ สิบหกธันวาคมหกสี่ดูย้อนหลังก่อนนะในงวดนั้นเลขเด่นกับเลขกันเห็นไหมครับอันนี้เข้ามาเกาะกลุ่มในส่วนของเลขเด่นเลยไหมในส่วนของประจำวันพฤหัสที่สิบหกธันวาคมนะครับ ในงวดนั้นออกออกออกสอง สาม ห้ากับแปด สาม สอง สาม ห้ากับแปด สามนะอ่ะนี่มาจับคู่ไว้สาม ห้ามาสาม ห้าจังๆครับ จับคู่ไว้แปดสามมาในส่วนของของเลขเด่นมาตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ปังสุดๆเลยแม่แต่ในส่วนของเลข ในส่วนของหลักร้อยถ้าไปดูในส่วนคำนวณนะครับก็นำมาเทียบกันก็จะมีโอกาสได้เข้าสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับ อันนี้เข้ามาครบเลยถูกใจแม่มากแม่มากเลยครับงวดนี้ ใหญ่เข้านี้ทุกงวดเลยนะครับตรงๆตรงๆนะครับต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของ เอ่อเลขเด่นนะครับประจำวันพฤหัสใช่ไหมครับประจำวันพฤหัสที่สามสิบธันวาคมหกสี่ สิ้นปีหกสี่อันนี้ผมดูย้อนหลังแค่เพียงเท่านี้นะ ในงวดนั้นออกอะไรนะออกศูนย์หกแปดกับสามหกใช่ปะศูนย์หกแปดกับสามหก มีหกแปดไหมอันนี้ไม่มีหกแปดไม่มีหกแปดมีแต่ หกแปดสามมีสามหกไหมมีแต่สามห้าอ่ะรู้สึกวันนี้จะหลุดไปนะครับต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของอะไรนะวันจันทร์ใช่ไหมเลขประจำวันจันทร์ ที่สิบเจ็ดมกราคมสิบเจ็ดมกราคมหกห้านะครับเรามาดูนะครับ ในงวดนั้นเลขเด่นกับเลขรองหรือเลขกันนะครับ ในงวดนั้นออกหนึ่งห้าเก้ากับเก้าสอง หนึ่งห้าเก้ากับเก้าสองนะครับอันนี้มาในส่วนของเลขเด่น นะครับเก้าสองมาตรงๆปังๆครับปังมากแม่ อยากให้มาตรงๆเนี้ยทุกงวดเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ลองเอาไปเทียบกับสูตรโบราณกับสูตรคำนวณก็ได้นะครับเดี๋ยวผมต่อยอลงให้ นะครับ กดติดตามไว้รับรองไม่พลาดแน่นอนนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของเอ่อ งวดไหนต่อ งวด อันนี้ใช่ไหมอ่ะ ประจำวัน อังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า เลขเด่นกับเลขกันเลขเด่นก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวกันนะครับอันนี้ในส่วนของเลขเด่นในส่วนของเลขกันหรือเลขรองนะครับในงวดนั้นออก สามศูนย์แปดกับสามศูนย์นะครับ ศูนย์แปดอันนี้จับอันนี้ออกในส่วนของตัวกันศูนย์แปดนะครับ ครับศูนย์แปด นะครับมาสองตัวล่างครับ นะครับปังมากแม่ศูนย์แปดมาศูนย์แปดนะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาดูในส่วนของ เอ่อ งวด นั่นนะครับอ่านดูต่อครับ มาดูกันต่อเลย นะครับ เลขประจำวันพฤหัสที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับ อาจจะออกไม่ตรงวันนะปกติมันจะออกวันที่สิบหกใช่ไหมครับเลขประจำวันอาจจะไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะครับแต่เรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของ เลขประจำวันอังคารครับดูนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง เลขเด่นครับ ประจำวันอังคารก็จะมี สามศูนย์ครับ สามหกครับ หนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่แล้วมีเลขอะไรอีก หนึ่งสี่สามแปดครับ หนึ่งหกครับ ห้าหนึ่งครับ สองสองครับ อันนี้คือคัดเลขที่เข้าแก๊ปมาให้นะครับ แล้วก็มี ห้าสี่ สองสาม ห้าหกครับ ห้าเจ็ดครับ ห้าแปดครับ มีเข้าแก๊ปบ้างครับ เข้าวินบ้างไหม ห้าแปด หกสาม หกสี่ครับ เจ็ดสาม ก็นำไปเทียบกับเลขวิ่งได้นะ บางคนแล้วแต่เทคนิค นี่ผมเข้าเลขที่ดูคัดเลขที่เข้าวินมาให้ครับ เก้าสาม เก้าห้าครับ อ่ะ มีเข้าตามบ้างไหมครับ โอเค นะครับ พอจะทราบแล้วนะ ว่าเลขเด่นมีอะไรบ้าง เรามาดูในส่วนของตัวเลขกันนะ ตัวเลขกันมีเลขอะไรบ้างนะครับ เรามาดู เลขกัน เลขกัน เลขกันก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่เริ่มเขียนเลย มันออกเลยนะ ออก ห้าเก้าเจ็ดใช่ป่ะ ห้าเก้าเจ็ดกับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะ โอเค นะครับ รอติดตาม นะครับ อ่ะ เราดูกันต่อ เลขประจำวันอังคาร เลข เลขการมีเลขอะไรบ้าง กัน ตัวเลขกันนะครับ ก็จะมีตัวเลข เอ่อ ศูนย์แปด หนึ่งเก้า สองห้า หกหก หกหกเสร็จแล้วก็ เจ็ดสี่ แล้วก็ แปดเก้าโอเคครับเป็นไงบ้างครับ ไปเทียบดูกับเลขวิ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นเลขของสูตรโบราณนะครับที่ผมคัดมานะครับที่เข้าวินเข้าแก็บนะครับ ที่เราดูสถิติกันมามันก็รู้สึกจะมีแค่หลุดในส่วนของงวดกันก่อนบ้างมันก็มีบ้างนะครับก็ต้องดูประกอบกันในหลายสูตรทั้งสูตรคำนวณและสูตรทางคณิตศาสตร์นะครับโอเคนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับบางงวดก็หลุดบางงวดก็เข้านะครับเราก็ดูสถิตินะครับมันจะมีย้อนหลังอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามสำคัญเลยนะครับอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ